สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพกันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทุกคนเนี่ยรอคอยรอฟังกันมาเลยถูกไหมนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเทพเจ้าแห่งดวงตะวัน หรือว่า Apollo นั่นเอง เขาคนนี้คือตัวแทนฝั่งเทพคนล่าสุดที่จะเข้ามาแข่งขันในศึกแร็กนาร็อกในคู่ที่ 9 ที่จะมาถึงนี้นะครับคู่ต่อสู้ของเขานั้นคือกษัตริย์ลีโอไนดัสแห่งสปาร์ตันนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้แบบชาวกรีกเหมือนกันนะครับผมโดย Apollo เองเนี่ยเราอาจจะเห็นตัวของเขาโผล่มาแล้วรูปลักษณ์เนี่ยตรงข้ามกับตัวของลีโอไนดัสเลยถูกไหมลีโอไนดัสเนี่ยมาแบบกล้ามบึกนะครับผมแบบโอ้โหกำยำล่ำสันมากๆในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของ Apollo นั้นมาในแบบว่าหนุ่มเกาหลีเลยนะครับผมหล่อเหลาอลังการนะครับคือเรียกได้ว่าหล่อไม่แพ้ตัวของเฮดิสแล้วก็โปไซดอนเลยนะครับผมแบบว่าสาวๆชอบในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยลีโอไนดัสก็จะเป็นแบบหนุ่มๆชอบกล้ามบึกสุดๆกล้ามแบบตัวจะแตกอยู่แล้วอารมณ์เหมือนเมทัลเกียร์ผสมกับกัปตันอเมริกาเลยแถมยังใช้โล่เหมือนกับกัปตันด้วยก็โคตรเท่เหมือนกันนะครับแต่ Apollo เนี่ยเฮ้ยเรายังไม่ได้เห็นเลยนะครับผมว่าเขาดูจะเก่งยังไงเนาะดูผอมแห้งแรงน้อยแล้วมันมีพลังอะไรกันบ้างจริงๆแล้วเนี่ยเรามีข้อมูลของ Apollo เอามาเล่าให้ฟังแล้วนะครับผมและข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับผมไม่ได้มโนด้วยนะเป็นข้อมูลจากทาง Official เลยนะครับผมที่ได้ประกาศออกมาก่อนที่จะแบบเอามาเริ่มนะครับผมอารมณ์แบบว่าเกริ่นๆข้อมูลมานิดหน่อยจากบทความที่เขาแปลมานะครับเป็นบทความจาก Official อะไรแบบนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับ Apollo มาบ้างอย่างแรกเลยนะครับแม้ว่า Apollo นั้นจะเป็นลูกของซุสเนี่ยนะครับผมแต่ Apollo เองเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าที่มีคนเคารพนับถือพอๆกับตัวของซุสพ่อของตนเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเทพแห่งพระอาทิตย์อ่ะก็สำคัญต่อมนุษย์สำคัญต่อเทพสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมากๆก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีคนเคารพนับถือเป็นอย่างมากและเขาก็แข็งแกร่งมากๆด้วยเช่นกันแต่ที่ไม่ได้ออกมาเลยเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นมิตรกับทั้งครอบครัวของเขาพี่น้องหรือว่าตัวของซุสเองก็ตามนะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนไร้สาระแล้วก็ขี้โกหกถึงแม้ว่าจะมีหน้าตาหล่อเหลาสุดๆเลยก็ตามนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผม Apollo เองเนี่ยไม่ได้เทพที่ดีอย่างที่หลายๆคนคิดด้วยนะครับเพราะว่า Apollo เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์เป็นเทพแห่งแสงสว่างเนี่ยนะครับแต่ตัวของเขาเนี่ยก็มีความมืดอันยิ่งใหญ่ในหัวใจเหมือนกันเรียกได้ว่าสว่างมากก็มืดมากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า Apollo เนี่ยถือได้ว่าเป็นเทพองค์หนึ่งที่เกลียดชังมนุษย์มากที่สุดเลยและ Apollo เนี่ยก็ชอบลงทัณฑ์เหล่ามนุษย์ด้วยนะครับผมโดยเขาเนี่ยได้เคยลงโทษลงทัณฑ์เหล่ามนุษย์อยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับผมซึ่งมันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เขาเนี่ยสนุกที่สุดเวลาที่เขาได้ทำเลยเขาเลยได้เตือนลีโอไนดัสไปไงว่าถ้ามาด่าเขาเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวจะเจอทันสวรรค์นะก็เรียกได้ว่าเตรียมจะลงทัณฑ์ตัวของลีโอไนดัสเลยนะครับแล้วทีนี้อาวุธของ Apollo คืออะไรกันล่ะในตรงนี้เองเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาว่าแม้ว่าในตอนล่าสุดอย่างตอนที่ 78 เนี่ยจะยังไม่ได้เห็นอาวุธออกมานะครับผมแต่ก็ไม่ได้ผิดคาดแต่อย่างใดครับอาวุธของ Apollo นั้นคือธนูนั่นเองและเขาก็คือนักธนูที่น่าเกรงขามและทรงพลังที่สุดบนสวงสวรรค์เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถึงเราจะยังไม่ได้เห็น Apollo ใช้ธนูแต่เราก็เห็นผ่านภาพวาดในตอนที่ Apollo เปิดตัวออกมาแล้วนะครับผมในตอนที่ Apollo เนี่ยใช้งูปราบงูไพทอนแล้วก็รวมไปถึงตัวของไททันด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเหมือนการ confirm แล้วล่ะว่าอาวุธของ Apollo เนี่ยนะครับผมคือธนูอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในเทพที่ชั่วร้ายที่สุดด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นเทพแห่งแสงสว่างเนี่ยแต่ก็มีความเกลียดชังเยอะมากๆแล้วก็สนุกกับการได้ทรมานได้ทำร้ายได้ทำลายมนุษย์ได้ลงโทษมนุษย์ด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลล่าสุดที่ได้ปรากฏออกมานะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ